โอเคก็กราบสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเซิร์ฟ ฟินฟินครับผม นี่ครับของอ่าตอนนี้เซิร์ฟฟินฟินครับตอนนี้นี่ของแจกครับของแจก นี่ครับของแจก นี่ก็พวกแม็กยาปกติทุกเซิร์ฟครับเดี๋ยวเดี๋ยว ในแค่นั้นนะครับ ปกติครับร้านค้าอะไรครับ นี่ครับยศก็ ให้มาปกติครับ เดี๋ยวไปดูคนมีคนไหมอ๋อก็มีคนอยู่นะครับเซิร์ฟเพิ่งเปิดครับ
แจกไอดีตัวละครครับโหล
เยอะมากครับ
แจกไอดีครับโหล
ไม่ซื้อครับ
แจกแจก
เขาแจกไม่ได้ขายเวน
แจกไอดีตัวละครฟาร์มครับโหลติดติดอันดับหนึ่งฟาร์มอันดับหนึ่งครับมีดาวให้ด้วยแถมเดี๋ยวมันจะมีติด
ไม่เอาครับดาวอ่ะ
ฟาร์มอันดับหนึ่งของเซิร์ฟ
ดาวถาวรไหมพี่พี่พี่เอารหัสให้ผมเลยเอามามาเลยเอาเลย
โอ้ไอ้เชี่ยนี่มันร้อนร้อนรหัสเหรอวะ
ร้อนจริงร้อนหนักร้อนทุกอย่างอ่ะเพื่อน ร้อนสุดๆไป
ดาวช่วยอะไรครับ
ให้ให้ผู้เล่นใหม่ได้มีตัวไซตะมงไซตามะก็มีให้ผู้เล่นใหม่เขา
อ๋อแต่ผมอยากได้ดาวอ่ะโอนได้ไหม
เออเออ
User disconnected from your channel.
วันกับวันนี้เองอ่ะ
ให้ใครเดียว
ไม่กูเพิ่งมาวันนี้ผมเพิ่งมาวันนี้เลย
มาวันนี้พ่อมีจับเซ็ตตรงนี้เฮ้ย
ร้อนร้อน
ไม่กูเก็บริมเซฟกูเก็บริมเซฟ แล้วกูก็ไปแล้วกูก็หนึ่งหนึ่งได้มา
เอาไอดีป่ะไอ้ร้อน
เอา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 
เฮ้ยไอ้เหี้ยล้นไม่ได้ดีว่ะเฮ้ย
วันนี้กูเสีย
ตีมาตีมา
กูเสีย
ตีมาตี
ผมไม่ได้หัวตี้อ่ะเอ้ยผมหัวตี้เนี่ยเอ้ยผมไม่ได้หัวตี้อ่ะ
ออกตีมาจะเอาไอดีไม่จะให้ไอดีนะ
โอเคโอเค
ตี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 
ออกตี้ครับออกตี้ครับ
พี เอ็ม ดอท คอม ฟอร์โซนโอน
ไว้
เจ เค
แจกไอดี
เราผมออกตี้แบบนั้นเราผมออกตี้แบบนั้น
โดนใจ
นี่เป็นเซตอ่ะอ่าเซตเซตอะไรไม่รู้ ก็แรงเหรอ
ไก่หน้าหีดูกันไวจังมา
อืมไอ้เหี้ย
เฮ้ยใครใครใครไม่ไม่ใครเมื่อกี้ใครได้หัวขอแรกดิเอาตัวแรกเอาตัวแรกหัวเอาตัวแรกหัวใครได้หัวขอแรกหน่อย
เหมือนมือโปรหลุด
ใช่ใช่ครับตัวแรกหัว
กูมีตัวหาแลกปืนไว้นะ ตัวหาแลกปืนนะ
กูจะได้ครบเซตกูขาดอยู่ เหลวแม่งเก็บไว้ที่ผ่านเลย
เหมือนเหมือนโปรหลุดไวเลยอ่ะเมื่อกี้
ใช่แล้ว
ตัวหายเลย ดูดยังไม่ครึ่งหลอดแล้วแม่งหอตัวหาย
กูจับจังหวะเทอมนี้ก่อนว่าเวลาแม่งคลิก scope แล้วกด shift แม่งชอบกันหายใจเองขอจับจังหวะแป๊บ ไป
ไอ้เหี้ยกูโดนลุมเฮ้ยโอ้โหมึงไม่ช่วยกูว่าเพื่อนห้าสิบไป
เพื่อให้กำลังใจ
ทำไรวะ
ห่างแบบห่วง
มึงมีห้าสิบไว้ทำไรวะเพื่อน
เอาให้แล้วไปเปลี่ยนรหัสเอาเองนะ ล้น
โอเค
โอเคผมไปแล้วผมไปแล้วเปลี่ยนเลย
เอาเราเลิกเล่นไหมอ่ะไหนเลิกเล่นตัวนี้ไหมอ่ะ
ใช่
โบเนียมันเยอะ
อ๋อ
กูแล้วกันที่หลังไม่ต้อง
เดี๋ยวกูจะโปรมยิงหน้ามึงให้ด้วยสัตว์
รู้จักชายแจ็คไหมรู้จักชายแจ็ค
มึงมึงอยากรู้ไหมโปรโปรเนียนทำไมมันมันเล่นดีแต่แค่มันกดตัววิ่งอ่ะมันก็ล็อกแล้ว
กดจิ๊บตัววิ่งโอ้โหเรียกซะ
ไม่ต้องกดวิ่ง
โอ้โห
ยิงตามเป้าเลยครับเข้าหัวทุกเม็ด
เฮ้ย
ผมเล่นแล้วผม
เก็บหมด
ผมประกาศหน้าเซิร์ฟเล่นอยู่
มึงมึงมึงดูจังหวะไอ้ไอ้คนที่ออกไปแล้วยิงหัวมึงนัดเดียวอ่ะเออนั่นแหละโป
มึงไม่คิดว่ามันจะเป็นลูกเบิ้ลลูกบงลูกเบิ้ลอะไรบ้างเลยวะ
ไม่ลูกเบิ้ลอ่ะเดี๋ยวมึงก็รู้ ผ่านเยอะเพื่อน
ไอ้พรุ่งนี้แม่งจะลอยแล้วหาวะ
ไอ้ปืนอะไร
เฮ้ยมึงข้องใจอะไรวะเฮ้ย
เออกูข้องทำไม
ใครข้องใจใครข้องใจเนี่ยใครข้องใจกับเพื่อนกู
ไม่ใช่ผมครับ
ผมบอกเลยนะผมโปรอืมพูดคำได้คำเดียว โปร professional นะยาคูแบบไอ้ยาซื้อสามแถมหนึ่ง
ไอ้เหี้ยเพื่อนมึงอย่ามัวคุยที่กูแตกเลย
อ๋อเหรอโอเค โอเคเพื่อนไปหน่อยแตกหนึ่งเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
กูยิงใครวะเฮ้ยยิงมั่ววะเฮ้ย
ก็คืออะไร
ปืนอะไรก็ถามเขาดิเฮ้ย เอ เค ไปด้วยสัตว์ของแรงว่ะ
อยากได้คาวบอยอะครับขอได้ปะ
คาวบอยอะ
ไอ้แก่นี่มาแก่ออกใครแล้วเหรอแก่
ไอ้เหี้ยนี่นี่ก็สนใจของเขาไปทั่วเลย
ลุงแรกออกออกใครผมแล้วเหรอลุง
คาวบอยมืด
เพื่อนในช็อปจะล้มภายในสาม เอาเฟซไปเหี้ย
เฮ้ยมึงมึงพูดว่าหมาได้ไงวะมึงต้องถอดไปต่อยกูป่ะเฮ้ย มึงถอดไปต่อยกู
ไอ้ซาดตอนนี้ต่อยกูเปล่า
เฮ้ยเฮีย มึงเจอไปแล้ว
ไอ้พวกเรากระจอกใหญ่ยิงพวกเรากระจอก
ไอ้กูยิงหัวใครวะไอ้เฮียมืดตึ๊บเลยนะกูบอกเลย
อะแด
ไอ้เฮียไม่ยิงไม่โดนเจ็บหมอกไปเฮ้ย
ตกแล้วอ่ะ
โอ้มึงดูดไวเกิน
เฮียโปรหลุดไว
โปดูดไอ้ยี่นี่ไม่ก็ยิงตัวไก่เป็นไงเจ็บเปล่าเจ็บเปล่ามึงไงเจ็บเปล่า เจ็บเปล่าวะความยาวป่ะ